สวัสดีครับพบกับนัท19 ศิวกรรถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้คลิปนี้กลับมาเอาใจแฟนๆกระบะสายพันธุ์แข่งนะฮะเป็นกระบะสายลุยเป็นปิกอัพ4ประตูนะฮะเท่จริงๆเลยนะปีใหม่ไม่น้อยจากค่าย Toyota นะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 Toyota Hilux REVO Prerunner 4 ประตู 2.4E Plus Gear Auto ไม่ 20,000 ช่วงนี้ใครกำลังตามหารถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะฮะพลาดคันนี้ไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยนะสภาพก็เทพสุดๆเลยกับคันนี้เลยนะฮะ 2018 Toyota Hilux REVO Prerunner 4 ประตู 2.4E Plus Gear Auto ใหม่ 20,000 โอ้โหชื่อจะยาวไปไหนกว่าจะพูดหมดนะคันนี้รถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับไม่ใช่รถประมูลไม่ใช่รถยึดไม่ใช่รถบริษัทเพราะฉะนั้นซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีได้หมดเลยและที่สำคัญสีดำที่จะได้เห็นต่อไปนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานยังไม่ได้เก็บสีอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเดี๋ยววันนี้เอามาให้ดูเลยว่ามีริ้วมีรอยอะไรหรือเปล่านะฮะก่อนอื่นบอกก่อนนะตัวนี้เป็นดีเซล 2.4E แล้วเป็นยกสูงด้วยและเกียร์ออโต้และได้ตัว E+ ราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 899,000 บาทรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาวันนี้สวยแค่ไหนไปดูกันเลยตัวนี้นะครับเป็นโมเดลผลิตปี 2018 จดทะเบียนก็ 2018 ได้กระจังหน้าใหม่ Minor Change แล้วด้วยนะฮะหรือที่เรียกว่าหน้าหล่อโอ้โหเรียกว่าหล่อสุดๆเลยนะพอ Minor Change กระจังหน้าเขาก็จะให้มาเป็นโครเมียมรอบๆเนี่ยนะด้านในจะเป็นพลาสติกสีดำเงาโลโก้ใหญ่โตสวยงามเหมือนเดิมไฟหน้า2ฝั่งเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมกับ Daytime LED แล้วก็ไฟตัดหมอกที่บอกเลยว่าสภาพใสปิ๊งๆเลยนะฮะพอใช้แค่ 20,000 ดูลักษณะแล้วส่วนใหญ่น่าจะวิ่งกลางวันเป็นหลักนะฮะโอ้โหโคมนี่ใสปิ๊งออกแดดนี่เงางามเป็นประกายเลยนะฮะแล้วตัวรถนะครับมาด้วยสีดำที่บอกเลยว่าสีเดิมทั้งคันนะครับออกแดดนี่เห็นประกายขาว สีดำมุกนะฮะเงางามวิบวับวิบวับโยดเด้งมาเลยแม้ว่าจะยังไม่ได้ทำสีอะไรเพิ่มเติมฝากระโปรงดูแล้วนะครับ น่าจะไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวละกันนะครับดูแล้วริ้วรอยถือว่าไม่เยอะนะครับขัดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งน่าจะสวยนะครับกันชนก็น่าจะไม่ต้องทำอะไรนะฮะสีเดิมเจ้าของเดิมดูแล้วก็ขับเก่งอยู่แล้วแล้วด้วยความที่เขาใช้น้อยมากนะครับขับไปแค่ 20,000 โลเพราะฉะนั้นริ้วรอยอะไรเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับกันชนหน้าฝาโปร่งผ่านนะครับแก้มซ้ายนะครับ แก้มซ้ายดูแล้วก็อาจจะมีสะเก็ดหินนิดเดียวนะครับแต่ไม่แนะนำให้ไปทำนะครับเพราะว่าดูภาพรวมอีก 90% แล้วสวยนะครับ ไปอย่างนี้เดี๋ยวขัดให้อีกรอบหนึ่งกระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวเท่ๆให้ที่กระจกด้านข้างและที่สำคัญภาษีหมดอีกทีเดือน 8 นู่นเลยนะฮะหมดอีกทีเดือน 8 ใช้ได้ยาวๆกระจกเดิมของ Toyota นะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับ4บานเจ้าของเดิมใส่เบ้ารองกันรอยขีดข่วนมาให้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้ก็แถมให้ กระจกเดิมของ Toyota พร้อมกับกันขโมยแล้วก็ฟิล์มรอบคันกันสาดเจ้าของเดิมให้มาก็ยังใช้ได้บันไดข้างเป็นสเปคเดิมจากโรงงานเป็นสีดำด้านนะครับก็ยังใช้ได้ประตู2บาน ก็เดิมๆแล้วก็รอยก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะมีสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยแต่ถือว่าไม่เยอะนะครับเดี๋ยวขัดให้นะครับตรงนี้อาจจะมีรอยหน่อยนะครับอันนี้ก็ขายตามสภาพนะฮะเพราะว่าดูภาพรวมแล้วสวยใสไม่น่าไปทำนะครับเดี๋ยวขัดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็พอนะครับล้อแม็กเป็นสเปคเดิมเนื้อเดิมจากโรงงานนะครับดูแล้วก็ขับเก่งใช้ได้ไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรแต่อย่างใดพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้านะครับแล้วก็เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะฮะยางให้มาที่เบอร์ 26565R17 เจ้าของเดิมให้ยางโยโกฮาม่ามาด้วยนะครับเป็นยางอ๋ออันนี้ยางน่าจะของโรงงานนะครับของ Toyota ให้มาเป็นโยโกฮาม่าพร้อมตัวรถนะฮะสัปดาห์ที่ 23 ปี 2018 แต่ด้วยความที่วิ่งแค่ 20,000 เพราะฉะนั้นดอกเหลือเต็มๆฮะดอกเหลือลึกๆคมๆนิ่มๆนะฮะใช้ได้อีก 3 ปีเนี่ยสบายๆซุ้มล้อสวยงามแชสซีสวยงามเบ้าโช้คสวยงามนะครับไม่มีสนิมไม่มีร่องรอยของน้ำท่วมไม่มีร่องรอยของการชนแต่อย่างใดขออนุญาตปีนดูหลังคากันสักเล็กน้อย นะครับหลังคาด้านบนนะฮะเรียบร้อยดีไม่มีอะไรต้องทำนะครับสีเดิมหมดนะครับ กระบะหลังนะครับดูแล้วก็ไม่มีรอยอะไรใหญ่ๆก็ไม่ต้องไปทำนะครับล้างขึ้นมาก็สวยผิวเดิมนะเนี่ยเคาะไปบางๆใสๆล้อแม็กหลังก็สวยนะฮะไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางโยโกฮาม่าพร้อมตัวรถนะครับโตโยต้าให้มาก็ดอกยังสวยยังลึกมากๆนะครับยังคมยังนิ่มใช้ได้อีก3ปีสบายๆแชสซีสวยงามซุ้มล้อสวยงามไม่มีสนิมนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแต่อย่างใดโครงสร้างหลักกันต่อเลยครับ น็อตเดิมหมดทุกตัวไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับเสาด้านหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์ค สวยงา ม รถสีดำๆอาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับแต่รับประกันว่าไม่มีชนหนักแน่นอนหลังคาครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น ประตูหลังครับ หลังคาครับเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังจะมีกระบะมีพื้นปูกระบะของโชว์รูมให้มาก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้ดูลักษณะแล้วน่าจะไม่ได้บรรทุกอะไรหนักมากมายใช้ส่วนตัวนะครับในครัวเรือนก็ดูแล้วก็ยังสวยนะครับไฟท้ายฮะ Minor Change แล้วก็จะได้ลายนี้นะครับไฟท้ายก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีแตกนะครับไม่มีตำหนิอะไรก็สวยงามเรียบร้อยตัวนี้เป็นตัว E plus นะฮะ Hilux REVO มีไฟเบรกที่ฝาท้ายมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับตัว E plus จะได้กล้องหลังมานะครับเปิดมาแล้วฝาโปร่งท้ายเม็ดอาร์คสวยงาม marking แต้มสีหัวน็อตรูกลม ตัวอักษร 4R คมคมรูกลมคมกริบนะครับพื้นกระบะสวยงามไม่มีสนงสนิมอะไรแต่อย่างใดรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบหัวน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปร่งก็เดิมหมดนะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นด้านหลังมีกันชนหลังมาให้ก็เป็นโครเมียมนะครับของโชว์รูมให้มาก็ยังใช้ได้อ่ะก้มกันหน่อยล้อไหลก็เรียบร้อยดีสวยงามนะครับ ล้อไหลก็น่าจะเดิมๆยังไม่เคยลงพื้นเพลาล้อสวยงามนะครับแหนบสวยงาม ช่วงล่างสวยงามหมดไม่มีสนงสนิมอะไรแต่อย่างใด นะครับมาต่อกันที่แถบขวาภาพรวมก่อนนะครับกระบะเรียบร้อยดีฮะไม่มีรอยอะไรประตูหลังขวาเรียบร้อยดีไม่มีรอยประตูหน้าขวาก็เรียบร้อยดีอีกไม่มีถือว่าขับเก่งมากนะฮะแก้มขวาก็สวยงามไม่มีรอยอะไรเลยดูแลวคันนี้คงไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะล้อแม็กหน้าขวาก็เรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรยางโยโกฮาม่าพร้อมตัวรถแต่ดอกยังสวยมากๆนะฮะยังลึกยังคมใช้ได้อีก3ปี สบายๆซุ้มล้อสวยงามแชสซีสวยงามเบ้าโช้คสวยงามไม่มีสนงสนิมอะไรบันไดข้างสวยงามนะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับมือจับเป็นโครเมียมมีเบ้ารองอันนี้เจ้าของเดิมใส่มาให้เบ้ารองก็สวยงามก็ไปตามนี้แล้วเจ้าของเดิมก็มีการตกแต่งคิ้ววงเดือนรอบๆซุ้มล้อมาก็ยังสวยงามก็ไปตามนี้เขาแถมมาก็แถมไปล้อแม็กหลังขวาก็เรียบร้อยดีไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแต่อย่างใดยางก็ถือว่าลึกนะครับเหลือเยอะมากๆเต็มๆแชสซีสวยงามเบ้าโช้คสวยงามนะครับไม่มีสนงสนิมจากตรงนี้จะมองเห็นเลขตัวถังนะครับ ไม่รู้ส่องกันเห็นปะนะลงท้ายด้วย40294เดี๋ยวจำไว้เนาะเดี๋ยวไปดูกันในรถอ่ะโครงสร้างหลักกันต่อ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยฮะ น็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาเม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบสวยงามหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ น็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตรงนี้มีบุบอะไรก็ไม่รู้เล็กน้อยนะครับแต่ไม่ต้องไปทำนะฮะอันนี้ไม่ได้ทำให้ขายตามสภาพเนาะไม่ต้องไปพ่นพอเดี๋ยวพ่นไปเดี๋ยวลูกค้าจะคิดมากว่ารถโดนอะไรหรือเปล่า นะก็มีนิดหน่อยอาจจะทำของวัตถุอะไรหล่นนะก็เป็นธรรมชาติไม่ต้องไปทำเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไป มาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะสุดยอดเครื่องที่ได้ชื่อว่าอึดถึกทนอีกรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีแบบ VN Turbo ฮะ150 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับตัวนี้เป็น 2.4E Plus นะฮะเป็นดีเซลที่ประหยัดถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็แรงม้าให้ถึง 150 แรงม้าทั้งแรงและประหยัดโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมตัวอักษร R คมๆเลยนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยแก้นะครับ เชสซีสวยงามรูกลมคมกริบซอกในเดิมหมดนะครับมีเบรก ABS ให้ด้วยเบ้าโช้คสวยงามโอ้โหสภาพเครื่องใสปิ๊งปิ๊งเลยนะฮะรถบ้าน 20,000 โลรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบรูคมรูคมนะครับคานหน้าเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษร R คมคมน็อตไม่มีขยับรูกลมคมกริบและคานหน้าเอกลักษณ์ของตระกูลไฮลักซ์นะฮะลูกศรชี้เข้าด้านในนะครับอย่างที่เรารีวิวกันไปหลายคลิปแล้วลูกศรชี้เข้าด้านในคมคมรูกลมคมกริบ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับรูกลมคมกริบรูคมรูคมรูกลมเชสซีสวยงามเบ้าโช้คสวยงามแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะครับถ้าเกิน 6 เดือนแล้วจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน 6 เดือนก็ไปตามนี้นะฮะรูกลมคมกริบแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเกาบ่งบอกเลขตัวถังนะครับ MR0JB ลงท้ายด้วย 40294 นี่จะต้องตรงกับที่เราไปนั่งส่องตะกี้นะฮะเลขเครื่องยนต์ 2GD นะครับผลิต มิถุนายน 2018 นะครับผลิตและประกอบที่ประเทศไทยสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเบ้าโช้คสวยงามแผ่นกันร้อนสวยงามโอ้โหสภาพเครื่องดูแล้วมันแบบ ใสเนียนตาจริงๆฝั่งนี้นะครับตัวอักษร L คมๆเลยน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นสีเดิมหมดทุกชิ้นเลยนะฮะแผ่นกันร้อนนี่เนียนตามากนะครับไม่มีรอยอะไรเลยสติกเกอร์เรียบเนียนรูกลมคมกริบนะครับ ตะเข็บ ดึงไม่ได้นะแต่ตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามฝาโปรงเดินตรงแนวเลยนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดฝาโปรงแท้ต้องสลักคำว่าโตโยต้า โอเคเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย โอ้โห สภาพเครื่องใสไม่รู้จะใสยังไงแล้วนะ กับไมล์แค่ 20,000 เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันดีกว่าไป สเปคเดิมจริงๆเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะฮะ ถ้าพวก 2.4E เนี่ยนะครับ ก็เจ้าของเดิมนะฮะเปลี่ยนเบาะหนังมาให้เรา อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ ก็ขอบพระคุณมากนะ เปลี่ยนเป็นหนังเทียมสีดำด้ายสีแดงเข้าใจเล่นนะครับ ดูแลวให้ความรู้สึกสปอร์ตความเท่นะฮะดูวัยรุ่นเลยนะครับเป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายสีแดงก็ผมมาก็ฟอกอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมฟอกทำความสะอาดให้ตอนนี้ก็สวยงามเรียบร้อยสะอาดสะอ้านพวงมาลัยก็สวยนะครับไม่มีเปื่อยไม่มีลอกไม่มีถลอกวัสดุอะไรก็ยังสวยโลโก้ก็ยังสวยนะครับแผงประตูก็เจ้าของเดิมก็ทำมาให้แล้วนะฮะจากผ้าเป็นหนังสีดำด้ายสีแดงนะครับฟิล์มไม่รู้อะไรนะเดี๋ยวมาดูฟิล์ม 3M ฮะขอบพระคุณมากก็ยังสวยยังใสเนียนตาใช้ได้วัสดุภายในอะไรก็สวยเลยแหละนะครับด้านหลังแผงประตูก็สวยงามนะครับทำมาให้เรียบร้อยแล้วเจ้าของเดิมแล้วดูลักษณะน่าจะขับ คนเดียวนะครับด้านหลังดูแล้ว เท่าที่สัมภาษณ์นี่ด้านหลังแทบจะไม่มีใครนั่งนะฮะนานๆจะนั่งกันทีนะครับก็เนียนตาสวยงามนะหัวหมอนครบ3ตำแหน่งมีที่เท้าแขนกับร่องวางแก้วน้ำให้เท่ๆเช่นเดิมนะครับด้านล่างยกได้ไหมเดี๋ยวลองยกก่อนครับเปิดมาแล้วนะครับด้านล่างก็พรมพื้นก็สวยงามเนียนตาแผงประตูครับสวยงามเนียนกริบนะครับพร้อมกับฟิล์ม 3M ขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมารุ่นนี้ดีหน่อยมีมือจับช่วยขึ้นลงสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับตัวเบาะฮะก็สวยงามฟอกให้อย่างเดียวนะครับออกมาก็สวยงามเรียบร้อยดีนะพรมพื้นก็สวยงามครับอุปกรณ์ถอดล้อแม่รงแม่แรงอะไรก็มีให้ครบนะครับ แผงประตูหน้าซ้ายก็สวยงามเนียนตาแทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเบาะหน้าซ้ายก็สวยงามเนียนตานะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันเลยไปมาตัวนี้มีมือจับช่วยขึ้นลงนะฮะก็สะดวกสบายหน่อยสำหรับรถสูงๆแบบนี้เนี่ยแต่พอขึ้นมาแล้วก็ถือว่าขับไม่ยากนะฮะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยเพราะฉะนั้นท่านสุภาพสตรีก็สามารถขับได้สบายๆนะครับเบาะเป็นเบาะธรรมดานะฮะเดินหน้าถอยหลังด้วยระบบแมนนวลนะครับกุญแจเป็นแบบเสียบนะฮะ มีรีโมทให้ในตัวกุญแจสำรองมีให้ครบนะครับสตาร์ทขึ้นมาแล้วเลขไมล์ปัจจุบัน 27,000 กิโลเมตรโอ้โหไมล์น้อยมากนะฮะกับอายุรถ 3 ปีกว่าๆก็ตกปีละ 9,000 ใช้น้อยจริงๆ เปิดแอร์ก่อนนะฮะ ร้อนเหลือเกิน แอร์เป็น manual นะฮะ ปรับความแรงได้ 4 ระดับนะฮะ ปรับอุณหภูมิแบบ manual ปรับทิศทางได้ประมาณ 3 ทิศทาง มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังมีให้ครบ นะครับ ไม่มีแอร์ออโต้นะฮะ แต่ความเย็นเท่ากันเนาะ คอนโซลด้านหน้าก่อนนะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำก็ถือว่าเนียนกริบเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ด้านหน้ามีฟิล์ม 3M จากเจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวยงามใช้ได้นะครับ ระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก ABS หน้าจอรุ่นนี้เป็นตัว plus เพราะฉะนั้นจะได้จอ DVD ระบบสัมผัสมีภาษาไทยให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ในตัวจากโรงงานให้มานะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ต่อบลูทูธได้นะครับ แต่ไม่มี navi นะฮะ ตัวนี้จะมีแค่นี้ไม่มี navi ให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างฮะรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบทั่วไปให้มาถึง 2 รูเลย แล้วก็ USB 1 AUX 1 นะครับร่องวางแก้วน้ำเท่ๆ เกียร์อัตโนมัติ 6 speed ก็ยังสวยงามมี manual mode ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ทั้งแบบประหยัดแล้วก็แบบเต็มกำลังนะครับ ที่เบรกมือแบบทั่วไปนะครับ ที่เท้าแขนเลื่อนไม่ได้นะฮะ ด้านในก็โล่งๆนะครับ ไม่มีอะไร พวงมาลัย power นะฮะ ไม่มี cruise นะครับ มีแต่ multi function รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลง กระจกไฟฟ้า 4 บานเลยที่คนขับเป็นแบบออโต้ กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าพับข้างด้วยระบบไฟฟ้า central lock ใช้งานได้ตามปกตินะครับ มีมือจับตรงนี้เดี๋ยวก่อน แล้วก็กระจกมองหลังโล้นๆไม่มีอะไร ก็ช่องเก็บแว่นให้มาค่อนข้างใหญ่พร้อมกับไฟส่องสว่างคู่หน้าแล้วก็ตรงกลาง ที่บังแดดนะครับ ตามสไตล์รถกระบะก็จะไม่มีกระจกแต่งหน้าอะไรให้นะครับ ฝั่งนี้ภรรยานั่งจำเป็นต้องมี อันนี้มีภรรยาแล้วนะครับ เพราะว่าพลาสติกแกะแล้วนะครับ เพดานสวยงามเย็นตานะครับ และที่สำคัญไม่มีเจิมด้วยขอบพระคุณมากนะครับสะอาดสะอ้านสดใสสวยงามนะครับ เก๊ะเป็นแบบ 2 ชั้นเปิดมาแล้ว ตรงนี้โล่งๆ มี port อะไรไหม ตรงนี้เป็น cool box ด้วยนะฮะ จะสังเกตว่ามันเย็นมากสามารถเอากระป๋องเบียร์มาแช่ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นเก๊ะไว้ใส่ของมี book service มีคู่มือใช้งานครบ สำเนารถก่อน ปี 2018 นะครับ จดทะเบียนสิงหาคม 2018 ภาษีหมดสิงหาคมปีนี้แหละ ก็ไปอีกประมาณ 8 เดือน ตัวนี้รถบ้านนะมาจากโคราชเป็นรถของผู้ติดตามเราในช่องนะครับ มาจากโคราชเลย สีดำเดิมจากโรงงานนะครับ เลขตัวถังที่เราไปนั่งส่องกันตะกี้นะฮะ41เอ้ย40294 นะฮะ เลขเครื่องยนต์ 2GD ลงท้ายด้วย 413983 ดีเซล 4 สูบ 2.4 ลิตร 150 แรงม้า รถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะ มือแรกเขาผ่อนกับไฟแนนซ์นะฮะ นะนี้ชื่อน่าจะชื่อแฟนเขานะจริงๆผู้ชายขับนะฮะ อ่ะ มีแฟ้มให้ครบนะฮะ มีคู่มือ ใช้งานอาจจะเยินนิดนึงแต่ก็ยังถือว่าเนื้อหายังอยู่ครบนะฮะ ปกอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับแฟ้มเฟิร์มอะไรก็มีให้ตามมาตรฐานเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับไปลองขับกันเลยครับสำหรับ กระบะ4ประตูแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.4 ลิตรก็จริงแต่ได้ 150 แรงม้าและได้เกียร์ออโต้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายผู้หญิงขับได้หมดเลยนะครับ เรื่องความแรงนี่ไม่ค่อยห่วงอยู่แล้วนะฮะ test กันมาหลายรอบแล้วนะฮะเขาเรียกว่าพุ่งหลังติดเบาะโอ้โหสุดๆเลยนะฮะมีเบรก ABS ด้วยระบบเบรกดีเยี่ยมแอร์เย็นสบายทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมมีกล้องหลังมาให้ในตัวด้วยนะครับแล้วช่วงล่างก็ถือว่านุ่มนวลนะฮะ ถือว่านุ่มนวลเลยแล้วก็พวงมาลัยก็ถือว่าไม่หนักไม่เบาจนเกินไปกำลังพอเหมาะพอดีมือเลยเหมาะสำหรับรถใหญ่ๆสายลุยแบบนี้นะครับข้อดีของรถกระบะ4ประตูก็คือมีการใช้งานที่ค่อนข้างครอบจักรวาลไม่ว่าจะใช้ส่วนตัวนะครับใช้เที่ยวใช้ขนของได้หมดเลยฮะก็เรียกว่าเป็นเสมือนเป็นเหมือนรถเก๋งคันหนึ่งเลยแต่ว่ามีข้อดีก็คือมันยกสูงแล้วก็ลุยน้ำได้นะครับเวลาฝนตกน้ำท่วมลุยได้เลยนะครับเครื่องยนต์ดีเซลก็มีค่าดูแลค่า maintenance ที่ค่อนข้างถูกกว่ารถเก๋งนะครับแล้วก็ความประหยัดนี่ก็ไม่ต้องห่วงวงเลี้ยวเนี่ยอาจจะกว้างนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังพอสามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับด้วยความที่เป็นรถกระบะไซส์ก็อาจจะยาวนิดหนึ่งเนาะเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลก็แล้วกันแล้วก็ลุยงานหนักนะไปได้ทุกสภาพพื้นผิวนะครับทั้งในเมืองนอกเมืองนะครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยว่าวิ่งกันเป็นล้านนะครับถ้าดูแลดีๆนะฮะกับ Hilux REVO เดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับบายอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โหสภาพอย่างนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นเองนะฮะแล้วเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะใครที่ตามหากระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ในสไตล์ยกสูงนะฮะสายลุยสายปิกอัพพลาดคันนี้ไม่ได้เลยนะฮะ 2018 Toyota Hilux REVO 4 ประตู Prerunner เกียร์ออโต้ 2.4 E Plus ไมล์ 20,000 โอ้ยชื่อยาวเหลือเกินนะฮะกว่าจะพูดหมดเนี่ยนะฮะรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะโมเดลผลิตปี 2018 จดทะเบียนก็ 2018 นะครับราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 899,000 บาทนะและไมล์น้อยจริงๆนะ 20,000 กิโลเมตร รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะครับ ขายอยู่ 699,000 บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีลดได้เลยเหลือเพียง 679,000 บา ทนะ679,000 บาทนะฮะโอ้โหเรียกว่าถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนเลยทีเดียวกับไมล์แค่ 20,000 กิโลเมตรอ่ะราคานี้ยังมี warranty ให้เหมือนเดิมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่อีกกว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Toyota เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะ รีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้นะครับ ที่ Line Official ของเรา ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.